คลิปนี้จะมาสอนวิธีครูพักลักจำในภาษาจีนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยากจะพูดประโยคที่มันเลิศๆหรูๆอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าเออการพูดของเราหรือการเรียงไวยากรณ์ของเราเนี่ยยังลืมหน้าลืมหลังหรือว่าสลับหน้าสลับหลังอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปเรียนหรือว่าไปดูซีรีส์ก็ตามหรือฟังเพลงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเจอประโยคไหนที่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่ฉันพูดเนี่ยฉันจะใช้ประโยคนี้เข้ามาด้วยเราก็สามารถจดแล้วก็ฝึกบ่อยๆได้เลยนะคะ ก็สามารถดึงประโยคเข้ามาได้ ซึ่งวิธีเนี้ยก็ตอนเราเรียนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยเราเจอในข้อสอบ เอ เค สี่ นะ เป็นบทความสั้นๆค่ะ แต่รู้สึกว่าความหมายมันดีมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็นำไปต่อยอดในข้อสอบ เอช เค เค ได้ด้วยนะคะ บทนี้เขาก็เขียนไว้ว่า很多人都喜欢阳光总在风雨后这句话，它告诉我们困难只是暂时的，只要坚持正确的方向，继续努力，永不放弃，就有可能获得成功。แล้วทุกคนดูสิความหมายของเขาดีมากเลยนะคะ ความหมายก็จะเขียนไว้ให้ด้านบนนี้นะคะ อันนี้คือความหมายของบทความเมื่อกี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยแค่ในข้อสอบ เอช เค ระดับ สี่ เท่านั้นนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออเรายังอยู่ใน เอช เค สี่ เราอาจจะไม่สามารถพูดอะไรที่มันเป็นทางการได้ หรือว่าเป็นคำพูดที่มันสวยหรูได้อะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่า เอช เค สี่ เนี่ยคำศัพท์ของเขาจะควบคุมในหัวข้อในแต่ละด้าน แล้วก็มีคำศัพท์เฉพาะด้านอยู่เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราฝึกทำข้อสอบหรือว่าเราอ่านเจอบทความในหนังสือเรียนหรือในข้อสอบก็ตาม ถ้าเกิดเราชอบประโยคไหนก็ครูพักลักจำเนาะ จดประโยคนั้นมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของเราชื่อด้วย แล้วเราก็สามารถนำไปต่อยอดในข้อสอบ เอช เค เค ได้ เพราะมันจะมีคำถามที่ถามว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย เราก็เนี่ยดึงประโยคเนี้ยไปเล่าต่อในข้อสอบ เอช เค เค ได้ด้วย ก็ทำให้เราคะแนนดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีของเราชื่อเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราเมื่อกี้เราดูบทความแล้ว ตรงนี้เราชื่อก็อยากให้ทุกคนลองเลือกคำตอบหน่อยนะคะ ตอบอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ